ครับพี่ครับ
พี่หนันแนะนำตัวให้รู้จักนิดนึงครับผม
ครับผมชื่อสมชายใจเย็นครับเป็นนักสร้างสรรค์อิสระครับ ง่ายๆเลยคือนิทรรศการนี้คือนิทรรศการภูมิสรรสร้างครับผมตอนนี้แสดงครั้งที่2ครับ2 ปีจะมีครั้งหนึ่งครับ ที่ผมมานำเสนอวันนี้ก็จะมีพุทธศิลป์แล้วก็จะมีภาชนะครับ
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
แรงบันดาลใจจาก ศิลป์อีสานครับศิลป์อีสานพระไม้หรือ แม้กระทั่งภาพเขียนจิตรกรรมของศิลป์อีสานครับพี่ อย่างชุดนี้เป็น คติธรรมครับคติธรรม การกลืนกินครับกลืนกิน แล้วคราวนี้ การกลืนกินเนี่ยผมได้แรงบันดาลใจจาก ภาพเขียน แล้วมาเปลี่ยนเป็นฟอร์มของเราครับ แล้วก็เป็นภาชนะที่สามารถที่จะใช้งานจริงได้ครับผม อ๋อแรงบันดาลใจจากคติธรรมการกลืนกิน ครับกลืนกินคือเป็นปริศนาธรรมครับปริศนาธรรมคือเหมือน การเวลากลืนกินทุกสิ่งทุกสิ่งอย่างครับก็ทุกอย่างคือ การเวลาคือกินตัวของมันเองประมาณนี้ครับ อย่างภาชนะก็ เหมือน การกลับกายกลืนกินครับเหมือน เราเคยเห็นปริศนาธรรมเรื่องพวกนี้ครับคือเหมือน เคยเห็นงูกินกบแล้วทีนี้กลับกลายเป็นกบกินงูอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นปริศนาธรรม กลืนกินกันไปกลืนกินมาอย่างเงี้ยครับ
ครับผมแล้วก็ใช้งานได้จริงเลยใช่ไหมครับ
ใช้งานได้จริงครับ
ครับผมในส่วนอันนั้นเป็นงานปูนปั้นหรือเป็นงานอะไร
มันเป็นเทคนิคเซรามิกครับเซรามิกครับใช่ครับ
เซรามิกไง
แรงบันดาลใจจาก ผ้าไม้ครับผ้าไม้ของอีสานเลยครับครับแล้วก็ เอาสีของอีสานมาผสมแล้วเป็นดินของอีสานครับที่มานำเสนอผลงานชุดนี้ครับ
ครับผมแต่ตัวนู้นไม่ได้เคลือบใช่ไหมครับ
ไม่ได้เคลือบครับ
ไม่ได้เคลือบก็คือเผาปกติ
ครับ ใช่ครับ
ได้ส่วนเทคนิคตัวที่เป็นพุทธศิลป์ที่เคลือบนี้ ขึ้นรูปอะไรยังไง
อ๋อขึ้นรูปด้วย hand forming ครับ hand forming แล้วก็เคลือบด้วยเคลือบ ซิลดนบ้างหรือก็จะเป็นอาจจะเป็นเทคนิคลาขุบ้างครับ ครับผม
เพื่อให้มันเกิดเงาเกิดสีสันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็จะมีเทคนิคหลายๆอย่างครับผสมกันเอานู่นมาใส่เอานี่มาใส่
ส่วนตัวที่ไม่ได้เคลือบเนี่ยลงสียังไงอะครับ
มันจะเป็นเทคนิค engobe ครับ engobe ก็คือ ใช้สี stain ของนี่แหละครับมาเขียนตอนที่เราปั้นเสร็จแล้วก็เขียน แล้วก็เอาไปเผาอีกทีหนึ่งครับมันก็จะติดไปเลยครับ
อ๋อก็คือ เผามาก่อนแล้วก็เขียนแล้วก็เผา
คือเราปั้นมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เขียนสีเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับใช่
แล้วก็ไปเข้าเผาเลย
ใช่ครับ
แล้วสีจะอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เทคนิคอะไรนะฮะ
เทคนิค engobe ครับ
อ๋อได้ครับส่วนพระพุทธรูป
ครับผม
เศียรพระที่อยู่ข้างหน้าครับ
อันนี้ก็จะเป็น หน้าพระ นาคปลก ในแนวทางของผมครับ
ปางนาคปกได้แรงบันดาลใจมาจากไหนอะไรยังไง
แรงบันดาลใจจากผ้าไม้เหมือนกันครับแต่ว่าผมจะ ปรับเปลี่ยนรูปทรงฟอร์มเป็นลายเส้นของตัวเองอะไรเงี้ยครับโดยผ่านกระบวนการเผาแบบ เตาฟืนแบบโบราณครับ
ก็คือเผ
แล้วก็ใช้ดินที่อยู่ที่อีสานเลยครับ
าแบบโบราณเลยก็คือเผาแบบก่อไฟ
แบบเตาฟืนครับเตาฟืน
แบบเตาฟืนก็คือกลางแจ้งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตัวพระไม้ของอีสานเนี่ยเราเห็นเสน่ห์หรือเห็นอะไรเราถึงได้เอามาเป็นแรงบันดาลใจในการทำครับ
คือแรงบันดาลใจพระไม้คือ ช่างพื้นถิ่นครับช่างพื้นถิ่นพื้นบ้านที่เขามีความสดใหม่ หรือคนที่ไม่ได้เรียนศิลปะมาก่อนครับอย่างเงี้ยแล้วเขามีความศรัทธา ในการ ที่จะสร้างรูปลักษณ์ขึ้นมา เกี่ยวกับ เป็นแรงยึดเหนี่ยวจิตใจครับ ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็ สร้างออกมาได้ มีความรู้สึก เขาเรียกไงอ่ะความรู้สึกที่ ศรัทธาครับศรัทธา
พอเรา เอาผ้าไม้มาทำเป็นงานเซรามิกเราไม่ต้องมีการลดทอนอะไรจากของจริงลงไปเยอะไหมแล้วก็ใส่จินตนาการในแบบของเราเข้าไปลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับ จินตนาการของผมก็ เราไปเห็นจากสิมจากวัด จากภาพจิตรกรรมอะไรเงี้ยครับพอไปเห็นเราปุ๊บ เราก็จินตนาการไปเลยว่า ผมอยากได้แบบนี้ ไปเห็นแบบนี้แล้วเอ้ยเอามาปรับเปลี่ยนนิดปรับเปลี่ยนหน่อยแล้วก็ เป็นเทคนิค ที่ใช้ ดินครับดินอีสานแล้วก็ความเป็นพื้นบ้านครับวิธีการอะไรเงี้ยครับ
ชุดนี้เป็นตัวอะไรอ่ะนี้เป็นตัว
อันนี้คือ ปลาครับ
เป็นปลาเหมือนกัน
ผมสื่อถึง ความอุดมสมบูรณ์ของปลาครับความอุดมสมบูรณ์
อืม
อย่างปลาผมเรียกว่าปลาแม่น้ำชีเนาะบ้านผมอยู่แถบนี้ก็ คือการที่ผมเอามาคือ มันเป็น ความอุดมสมบูรณ์ครับโดยใช้ฟอร์มแล้วก็ สัญลักษณ์ปลาครับปลาคือความอุดมสมบูรณ์ประมาณนี้ครับ
ส่วนตัวข้างบนก็เป็น
ก็จะเป็นไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่เอามาเป็นที่จับอีกอันหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ใช้เป็น เชือกฟั่นหรือว่า
เชือกกล้วยครับเชือกกล้วยครับเอามาฟันแล้วก็เอามาทำเป็นชุดหูครับ
เชือกกล้วยเลย แล้วตัวฝาเป็นรูปอะไรอะ
ฝาก็เป็นปลาครับปลาเล็ก
เป็นปลาเหมือนกันอ๋อเปิดใช้งานได้จริง
ใช่เปิดใช้งานได้จริง
แล้วก็คือเทใส่ถ้วยได้จริง
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เทคนิคเซรามิกเลย
ใช่ครับคือเป็นเคลือบเซเลดอนครับ
เซราดอนเลย
หรือเขาเรียกซีลาดอน
ซีราดอนอ๋อ
ครับใช่ครับ
ครับผมโอเค ไป ชิ้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือชิ้นนี้ผมเรียกว่า สัง สังสินชัยบรรทมศิลป์
ทางไทยเป็นทางจีน
ครับผม คือ ผมได้แรงบันดาลใจจากนิทานปรัมปราของอีสานครับของอีสาน สังสินชัยครับสังสินชัย
แล้วก็เราก็ใช้หอยสังจริงๆมาประกอบเลย
ใช่ครับเอาหอยสังมาประกอบกับหิน กับหอยสังแล้วก็ดินเผาครับ
ออกแบบต้องเล็งขนาดฝาหอยขนาดอ้า
เราคือเราไปเจอวัสดุก่อนครับอย่างแรกผมไปเจอวัสดุนี้เอ้ยมันหน้าอันนี้มามีตรงนี้มาใส่ครับคือ
ใส่พอดี
ใช่ครับ
แล้วตัวหินข้างล่างก็เป็น
ก็หิน
หินทะเล
อันนี้ก็เป็นหินทางภาคอีสานเหมือนกันครับ
ภาคอีสานของเราอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ดูสวยครับดูแบบมีเสน่ห์แล้วมีไอ้ตัวอะไรนก
อันนี้นกฮูกครับ
ฮูก
<laughs> ครับ
ความหมายนกฮูกทางนี้คือ
ตอนกลางคืนครับครับ
อ๋อเป็นตอนกลางคืนบรรทมสิ
ใช่ครับออกหากินตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็บรรทมโอเคครับอันนี้เป็น เทคนิคอะไรเอ่ยเนี่ย
อันนี้เทคนิคลากุครับ
รักกลุ่มเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ทำไมมันเป็นสีผสมอะไรอย่างเงี้ย
คือไอสารผสมแต่ละตัวครับคือเป็นสารที่ผสมแต่ละตัวเหมือนกันแล้วก็จะมี
ครับ
เอาไปแก้วผมเอาแก้วไปปัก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 ไปแล้วก็ให้เขาแบบ ละลายลงมาเองเลยครับอยู่ที่ให้ไฟเขาทำงานของเขาเลยครับว่าเขาอยากจะไปเป็นตรงไหนยังไงยังไงครับแล้วก็มาคลุกแกบเหมือนเดิมให้มันเกิดเอฟเฟกต์ใหม่ขึ้นมาครับ
อ๋อ อ๋อก็เลยดูสวยแบบแปลกดี
ครับผม
นะก็มีเสน่ห์นะ ผมมองว่ามันก็มีเสน่ห์
ครับ
สีเราบังคับสีไม่ได้เพราะว่าไฟทำอย่างเดียว
ครับผม ครับ
สวยครับสวย ชิ้นนี้เป็นอะไรยังไง
อันนี้ก็เป็น พระนาคปกเหมือนกันครับนาคปกแต่ว่า คลายฟอร์มใหม่ครับ คลายฟอร์มใหม่แล้วก็ เคลือบด้วยเคลือบซิลาดลครับเคลือบซิลาดล
อ๋อข้างบนก็คือเป็นพญานาค
ใช่ครับเป็นพญานาคครับใช่
เป็นพญานาคเป็นนาคปกเหมือนกันแต่ว่าเป็นฟอร์มของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นลักษณะเหมือนทางอีสาน
ใช่ครับใช่ครับ
ในส่วนตัวนี้โอเคครับสวยครับ
<laughs> ครับอันนี้
เป็นคนปวดร้าว
อันนี้คือเป็นผมเรียกอะไรผมเรียก บำเพ็ญทุกข์
มันเป็นทุกข์
ใช่ครับ บำเพ็ญทุกข์ก็เป็นเทคนิคนี้คือ เผาเตาฟืนครับ
เผาเตาฟืนเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับเตาฟืน
ทำไมมันออกมาสีเป็นเขียวๆเคลือบก่อน
ก็เคลือบก่อนครับเคลือบก่อนแล้วก็เอาไปเผาในเตาฟืนครับแล้วก็จะมีพวกเขม่าหรือว่า ขี้เถ้าไปเกาะ กับชิ้นงานแล้วมันเกิดเอฟเฟกต์ใหม่ขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งครับ
โอเค เคลือบเซรามิกเลยเทคนิค
ใช่ครับเป็นเทคนิคลากุครับเทคนิคลากุ
ลากุ ลากุคือ
ลากุคือ เรา เผาเสร็จแล้วเราก็ไปเคลือบแล้วครับเคลือบแล้วก็เอามาเผาอีกครั้งแล้วก็เทคนิคคือ เคลือบอุณหภูมิเผาที่1,100ครับ1,100แล้วที่นี่ พอ อุณหภูมิได้แล้วเราก็คีบแดงๆออกมา ที่มาคลุกเขากับพวกแกบข้าวอะไรพวกนี้ครับแล้วมันเกิดเอฟเฟกต์เกิดขึ้นใหม่ครับ
อืม
ครับ
อืมอ๋อก็คือเป็นเทคนิค
ใช่ครับใช่ครับ
ในส่วนตัวนี้ ได้ครับ
ใช่ครับ ชิ้นนี้คือผมไม่ได้เรียนเซรามิกมาครับ
อ่า
แล้วทีนี้ คือผมอยากทำดิน แล้วชิ้นนี้เป็นชิ้นชุดแรกเป็นงานชิ้นแรกของผมที่ผมทำมา แล้วก็ ผ่านกระบวนการปั้น ขึ้นแล้วก็ ประดับด้วย แก้วครับแก้วแล้วก็เผาออกมาแล้วก็จะละลาย
อืม
ครับ
อ๋อคือให้แก้วละลายตกลงมาเยิ้ม
ใช่ครับอย่างที่เป็นจุดๆเนี่ยคือเป็นแก้วที่ฝังลงไปในดินครับ
ตัวเศียร ตัวหน้านี้แบบตั้งใจถอดแบบ จริงๆจังๆเลย
ใช่ครับใช่ผมไปเจอพระ หนังสือพระเล่มหนึ่งแล้วก็ ผมก็เลยรีเสิร์ชขึ้นมาว่า เอารูปลักษณะเนี้ยครับฟอร์มแบบเนี้ยแล้วก็ทำมา ให้คล้ายแล้วก็ ปรับเส้นใหม่
อืม
ครับผม
สวยนะครับดูเป็นเอกลักษณ์เลย
ก็เชิญชวนครับเชิญชวน มาชมนิทรรศการครั้งนี้ครับเป็น นิทรรศการครั้งที่2ครับ2 ปีมีครั้งครับแล้วก็ เชิญชวนทุกๆท่านครับมาชมนิทรรศการในครั้งนี้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวนะครับ